เราก็จะไปดูนะคะ ข้างบนกัน ข้างบนกันนะคะมี ห้องไหนบ้างนะคะ มาโอ้ยน่าอยู่ค่ะทุกคนดูสะอาดสะอ้าน <laughs> อันนี้ก็คือไม่ค่อยได้ทำความสะอาดนะ พอเราเปิดประตูใช่ไหม อันนี้ประตูใหญ่นะคะทุกคน ประตูใหญ่นะคะก็จะมีกรงเหล็กแบบนี้นะ นี่เราก็เข้ามาเลยนะคะทุกคน บ้านสวยนะคะ อันนี้ก็คือห้อง รับแขกห้องโถงนะคะห้องโถงอันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าค่ะทุกคนนะคะ สวยงามค่ะนะแล้วก็จะมีนะคะ ห้องพระด้วยนะคะ ก็จะมีห้องพระนะกว้างนะคะทุกคน เราก็จะสามารถ จะเก็บได้ ก็มี2ห้องแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบตรงประตูที่เราเดินเข้ามาใช่ไหมคะก็จะเป็น ห้องกระจกสวยงามนะคะ สวยงามมากๆนี่ทุกคนอันนี้ก็จะมีแอร์ให้ด้วยนะคะ อันนี้เอาไว้นอนเล่นค่ะ <laughs> เอาไว้นอนเล่นค่ะอันนี้ก็คือห้องแบบ เราสามารถมาร้องเพลงได้ค่ะ นี่นะแล้วก็จะเป็น ห้องนอนเราเอง